สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักกันแน่ๆกดแช่แช่กดยันยาน วันนี้เรามา fighting กันหน่อย ไปฟังดูว่า ทนายธรรมรังสีแถลงอะไร แล้วลูกความเขาดีใจขนาดไหน ไปดูกันค่ะ
ที่เราแถลงไปก็เป็นแนวคำถาม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็รอ
ค้านของทนายฝ่ายจำเลย
ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนไปตลอดนะครับเอฟ
เป็นแนวคำถาม ที่ตั้งคำถามว่า
ซี ทุกๆท่านนะครับ
ลักษณะศพของน้องอ่ะจะถูกฆาตกรรม เป็นไปได้มากกับการตายโดยธรรมชาติอัตราส่วนอันไหน เป็นไปได้มากกว่ากันเพราะว่าท่านเองก็ท่านไม่ใช่พยานผู้เห็นเหตุการณ์เป็นการถ้าพูดไปแล้วก็คือสืบจากศพ สืบจากศพว่าศพให้คำตอบในลักษณะของตายโดยถูกฆาตกรรมไหม อัตราส่วนถูกฆาตกรรมมีมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าฆาตกรรม คนร้ายจะได้ประโยชน์อะไรจากศพ แนวคำถามค้านของทนายจำเลยจึงมุ่งไปประเด็นในเรื่องการว่า คนร้ายถ้าจะได้ประโยชน์จากศพ ก็คือเรื่องการสังวาสหรือการได้ประโยชน์ทางทางเพศ แนวคำถามค้านของทนายจำเลยก็เน้นไปว่า เน้นไปในลักษณะ อยากได้คำตอบว่าเยื่อพรหมจรรย์ยังอยู่ไหมยังอยู่ครบวงสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ รวมทั้ง แผลแผลพกแผลถูกกระทำ แขนหักขาหักสมองกระทบกระเทือน เหมือนลักษณะว่าถูกทำร้ายก่อนตายไหม ใน ร่างของศพก็ให้คำตอบอย่างชัดเจนว่าไม่มีแผลถูกทำร้ายและไม่มีแผลฟกช้ำแม้กระทั่งศีรษะ ข้างในก็ได้คำตอบว่า ไม่มีการบวมช้ำหรือเลือดตก คำตอบจากศพอันหนึ่งก็คือ ในสภาพ ความเป็นป่า พอร่างน้องขาดลมหายใจ โดยธรรมชาติที่สูงไหลลงที่ต่ำก็ปรากฏ จากศพว่า ของเหลวที่ไปอยู่ปลายเท้านั้น มีมากก็คือ คือการไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็เป็นที่พอใจกับที่แนวคำถามค้านทนายจำเลยต้องการคำตอบ คำตอบที่ได้ก็คือคำตอบจากศพเอง นอกจากนี้แล้วเราก็ยัง อยากได้คำตอบด้วยว่า ในศพนั้นมี ดี เอ็น เอ ของจำเลยผมไหม จำเลยผมคือจำเลยทั้งสอง ก็ไม่ได้รับการ ได้รับคำตอบจากศพเองว่า ในร่างของศพนั้นไม่พบ ดี เอ็น เอ ของ ลุงพลและป้าแตน ก็เป็นคำตอบที่เราได้จากศพเองนะครับเป็นแนวคำถามค้านของทนายจำเลยที่ที่ที่ตั้งคำถามไว้ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้สบายใจว่าเราได้ทำหน้าที่ขยายข้อเท็จจริงในลักษณะหาคำตอบให้ชัดเจน
การแถลงของพวกเขาวันนี้ไม่ผิดจากที่ดิฉันออกคลิปไปเมื่อครู่ เป๊ะเป๊ะ เริ่มจากการ อ้อ ไม่เป๊ะค่ะ ไม่เป๊ะ โทษ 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 งวดนี้ไม่มีล่ามมาแปลภาษาสงสัยล่ามจะอาย <laughs> จะไม่เป๊ะก็ตรงนี้แหละค่ะ ที่เหลือในการได้ประโยชน์ได้อะไรยังไง เหมือนกับที่ที่ฉันพูดไม่มีผิดเลยว่าจะต้องออกมาบอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่มี ดี เอ็น เอ ของจำเลยสองผัวเมีย เพราะฉะนั้นลูกความเขาตะแนวยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง <laughs> อันนี้คือได้ประโยชน์ แล้วเขายังบอกว่าเขาทำหน้าที่ตั้งคำถาม ได้คำตอบเป็นที่น่าพอใจ ได้ตรงได้คำตอบตรงตามที่วางไว้ในแนวทางการถามค้าน ดิฉันอยากให้ดูหน้าจำเลยที่สองค่ะ ดูหน้าจำเลยที่สองให้ดีๆ เขามีสีหน้าอย่างไร ดีใจจริงไหม ว่าทนายทำงานเต็มที่ตามได้ประโยชน์ ทำงานสำเร็จตามที่ตั้งไว้ จริงหรือเปล่า ทนายได้ลุกขึ้นถามค้านจริงๆหรือเปล่า พอทนายเริ่มพูดว่าได้ถามค้านตรงตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ หน้าลูกความมุบทันทีเลย เหมือนกับจะคิดว่า อืม ทำไมทนายฉันโกหกเก่งขนาดนี้วะ ตอนอยู่ในศาลไม่เห็นถามอะไรเลย <laughs> ทนายมาแถลงแบบนี้ไม่รู้สึกละอายใจเลยเหรอคะ เพราะคนอยู่ในศาลก็ตั้งเยอะแยะเนาะ <laughs> เขาก็รู้อยู่ว่าใครทำอะไร ใครไม่ได้ทำอะไร ใครไม่ได้ยืนให้ลมโกรกริดสีดวง <laughs> ทุกคนเขารู้กันอยู่ค่ะ ลูกความของทนายถึงได้หน้าหมุบ อู้หู ทนายกูเจ๋งมาก โกหกเจ๋งมาก <laughs> แล้วเพราะอะไรที่ลูกความเขามีหน้าแบบนั้น เราต้องรู้กันอยู่ว่าในสิ่งที่ทนายออกมาพูดน่ะ มันเป็นข่าวอยู่ตั้งนานแล้ว ใครๆก็รู้กันว่าไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ ไม่มีอะไรแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เด็กขาดน้ำขาดอาหาร แล้วก็เป็นฮีทสโตรกเสียชีวิต มี เอ่อ รอยเลือดหลังความตายตกอยู่ที่ปลายเท้า นั่นแปลว่าร่างของเด็กเสียชีวิตตรงนั้น ไม่ได้พามาจากที่อื่น นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น เพราะว่าปลายขาจะลงมาทางด้าน เอ่อ ด้านล่าง ศีรษะจะไปทางยอดภู ยอดภู ปลายขาอยู่ทางตีนภู เพราะฉะนั้นที่ตีนภูมันก็จะต่ำกว่า เลือดมันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำกว่า ก็คือมากองกันอยู่ที่ปลายเท้า ทุกอย่างมันเป็นข่าวออกมาหมดแล้ว มีการอธิบายกันมาหมดแล้ว ทุกคนเขารู้แล้ว ไม่รู้ว่าทนายจะมาบอกว่าเนี่ยตั้งคำถามแล้วเข้าเป้ามากเลยตามที่เราแนวถามค้าน ทนายก็น่าจะรู้อยู่ว่าเขาไม่ได้กล่าวหาว่าทุบตีจนตาย แต่เขากล่าวหาว่าเอาไปทิ้งไว้ให้เสียชีวิต นี่ไงคะ ตอนนี้จำเลยเริ่มฉลาดแล้ว เริ่มเข้าใจแล้วว่าทนายไม่ได้ทำอะไรเลย ข้อกล่าวหามันยังอยู่ครบถ้วน และมันก็ไปตรงกับข้อกล่าวหา ว่าเด็กเสียชีวิตเอง แต่ใครพาไปทิ้งไว้หวังผลให้เสียชีวิตล่ะ นี่คือสิ่งที่เขากล่าวหาค่ะ ทนายก็ยังอยู่ในมุกเดิมๆ จนลูกความนี่หน้าบูดแล้ว เพราะรู้ว่าจริงๆแล้ว ทนายไม่ได้ลุกขึ้นถามค้านเลย แต่ทนายพูดออกมาได้ยังไง ว่าถามค้านเข้าเป้าได้ประโยชน์ ต่อหน้าลูกความด้วยนะ ลูกความถึงได้ทำหน้าหมึงขนาดนั้น ตอนนี้แค่ศพ ดิฉันว่าพอตอนถึงเรื่องหมอยเนี่ย <laughs> พอตอนถึงเรื่องหมอยเนี่ย จำเลยที่สองไม่รู้จะทำหน้ายังไงล่ะทีนี้ <laughs> เอ้ย ร้อยถึงเรื่องหมอยอะ อยากให้ถึงเรื่องหมอยไวๆอะ มันม่วงหรอยได้ยังไงอะ <laughs> ไม่ผิดอย่างที่ดิฉันพูดไว้จริงๆเลยว่า จะใช้มุกเนี้ยหลอกลูกความไปเรื่อยๆ ว่าทนายทำงานเต็มที่ ปะโถ ไอ้เรื่องที่ถามนะเขาก็รู้กันอยู่แล้ว แล้วทำไม ถึงได้คิดแต่ว่า ถ้าเอาไปฆ่าจะต้องประสงค์ประสงค์จะข่มขืนอย่างเดียวล่ะ ใช่ไหม ทำไมต้องประสงค์จะข่มขืนอย่างเดียว มันไม่ใช่ค่ะ ตอนเขาฟ้องเขาก็มีเหตุจูงใจ บอกอยู่ว่าเพราะอะไรเขาถึงคิดว่าคนนี้เป็นผู้กระทำผิด เพราะว่าพลั้งมือทำร้ายแล้วเลยต้องการปกปิดความผิดของตัวเอง เอาเด็กไปทิ้งไว้ มีเจตนาให้เสียชีวิตเอง ตัวเองจะได้พ้นผิด นี่คือข้อกล่าวหาของเขาค่ะ แต่ทนายมายังมาพูดเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่มีร่องรอยการข่มขืน ไม่มี ดี เอ็น เอ ของลูกความผม ประธานโทษนะคะ ถุงมืออ่ะ เขาเอาไว้ทำแห้วอะไรคะ จริงไหม ที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีรอยนิ้วมือเนี่ย ทนายอย่าลืมว่าเขาจะหักล้างด้วยอะไรรู้ไหม ในสภาพศพ ไม่สามารถจะตรวจหารอยนิ้วมือได้ ดี เอ็น เอ อย่างอื่น มัน ไม่มีอ่ะ ถ้าเขาแค่ไปจับไปแตะอะไรกัน มันก็ไม่มี ดี เอ็น เอ ติดนอกจากว่ามันมีรอยนิ้วมือ อัตลักษณ์อย่างอื่นคงจะไม่มีหรอก แต่รอยนิ้วมือในสภาพศพมันไม่สามารถจะตรวจ ได้ เขาว่ากันไว้อย่างนั้นนะคะ ตามผลชันสูตร ทนายยังมานั่งเรื่องเดิมๆ ไม่มี ดี เอ็น เอ ของลูกความผม แปลว่าลูกความผมไม่ได้ฆ่า โอ้โห อย่างนี้ไอ้พวกคนร้ายที่มันใส่ถุงมือมันระมัดระวังมาก มันเช็ดทำความสะอาดเนี่ย ไม่มี ดี เอ็น เอ เนี่ย มันก็ไม่ได้ฆ่าสิคะ <laughs> ตลกมากเลย จำเลยที่สองตอนนั่งอยู่ในห้อง บอกนั่งยิ้มแต่ว่าข่าวดี เดี๋ยวแถลงก็จะข่าวดีกินอาหารคล่อง แต่ทำไมพอมานั่งแถลงพอ แต่ทำไมพอมานั่งแถลงพอทนายบอกว่าวันนี้ถามค้านเข้าเป้าได้ประโยชน์ หน้าหุบทันที แปลว่าอะไร แปลว่าจับได้ว่าทนายโกหกใช่ไหม <laughs> ตกลงทนายได้ถามค้านจริงเหรอคะ ข่าววงในเขาว่าไม่นะ อือหือ อุ้ย วงในอีกแล้ว ตาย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  อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันไม่ใช่ทนาย <laughs> ไม่ผิดมารยาท <laughs> วงในได้ค่ะ วงในได้ ริงไซด์วงไฮโล ไม่เชื่อถามจำเลยที่สองสิคะ นางก็เคยไปวงใน วงในจนผัวยันขมำคว่ำเข้าเมากลางวงไฮโลนั่นแหละค่ะ ถามดูสิ ยังมีรอยตีนอยู่ที่หลังเลยมั้ง <laughs>